อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างของโฟโตอิเล็กทริกนะครับผมอีกข้อหนึ่ง สมมุติว่ามี fractional efficiency ของซีเซียมพื้นผิวซีเซียม fractional efficiency คืออะไรมันก็คือ อ่า ค่าเฉลี่ยที่หนึ่งอิเล็กตรอนนั้น ปลดปล่อยโปรตอน ออกมา ซึ่งอันนี้มันก็คือปลดปล่อยออกมา สิบกำลังสิบหก โปรตอนสำหรับหนึ่งอิเล็กตรอน ซึ่ง ให้ถามว่ากระแสของอิเล็กตรอนที่ปลดปล่อยจากพื้นผิวนี้ เป็นเท่าไหร่ถ้ามันถูก ถูก ฉายแสงด้วยคลื่นความยาว หกร้อย นาโนเมตร จาก เลเซอร์ สอง มิลลิวัตต์ แล้วก็ปลดปล่อยอิเล็กตรอน ใน การไหลของ ของ ประจุนี้ โอเค อันนี้ก็คือใช้สูตร P over E หรือ หนึ่ง ส่วน T มันเท่ากับ rate ซึ่งมันก็คือ P ส่วน E นั่นเอง แล้วก็ E เท่ากับ เอช เอฟ แล้วก็ E ยังเท่า E ก็กลายเป็น เอช ซี ส่วน lambda เพราะว่าแปลงมา ฉะนั้น rate ก็กลายเป็น P ส่วนด้วย เอช ซี ส่วน lambda จริงๆ lambda ก็ต้องตบขึ้นมาข้างบน ซึ่งเราแทนค่าแล้วตัดหน่วยแล้ว R จะได้เป็น หกจุดศูนย์หก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า ต่อวินาต่อวินาที ซึ่งยังไม่เสร็จเราต้องเอาอันเนี้ยมาคูณกับ ไอ้ fractional efficiency ก่อน ซึ่งคูณกันแล้วมันได้เป็น ศูนย์จุดหก ต่อวินาที นั้นกระแสมันก็กลายเป็น กระแสมันก็คือประจุส่วนเวลา ซึ่ง คูณกันแล้วมันก็จะกลายเป็น เก้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบ แอมแปร์ ข้อนี้ที่ค่อนข้างที่จะ ยากหน่อย เราก็ต้องรู้ว่ากระแสคืออะไร กระแสก็คือประจุต่อเวลา ก็คือ คูลอมต่อวินาที แล้วก็ เราต้องคำนวณ rate ให้ได้ก่อน แล้วก็เอา fractional efficiency มาคูณกับ rate อีกทีหนึ่ง เราก็จะได้คำตอบ ซึ่งข้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อนี้ยากนิดนึงต้องลองฝึกทำบ่อยๆครับ